สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราได้มีโอกาสมากางเต็นท์กันอีกแล้วค่ะ เรามากันที่ Birdyard Camping นะคะ พวกเรามีเวลากันน้อยค่ะ แต่ก็ยังอยากจะเที่ยว เลยหาจุดใกล้ๆ เรามาเจอกับลานกางเต็นท์ที่อยู่ใกล้บ้านค่ะ ลานกางเต็นท์นี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีอำเภอไทรน้อย ข้อดีของลานนี้นะคะ ถึงแม้จะใกล้ตัวเมืองนะคะ แต่พอเรามาถึงลานนี้ค่ะ พวกเรางงเลยค่ะ ได้ feel เหมือนออกไปเที่ยวต่างจังหวัดเลยนะคะ เราขับรถมา เปิด GPS นำทางมาจนถึงลานเลยค่ะ มาไม่ยากค่ะ ลานนี้ต้องจองก่อน เขาไม่รับ walk in นะคะ เพราะลานนี้มีบริเวณกางเต็นท์ไม่มากค่ะ สำหรับค่าบริการกางเต็นท์ วันจันทร์ถึงวันพฤหัส ผู้ใหญ่ 150 บาทต่อคนต่อคืน ส่วนวันศุกร์ เสาร์ และอาทิตย์นะคะ คนละ 200 บาท ต่อคนต่อคืนค่ะ เด็กอายุ 7 ขวบถึง 11 ขวบนะคะ เสียค่าบริการ 100 บาทค่ะ ที่นี่สามารถใช้แอร์เคลื่อนที่ได้ แอร์ไม่เกิน 9,000 BTU นะคะ คิดค่าบริการ 150 บาทต่อ 1 เครื่องนะคะ งดใช้เสียงหลัง 4 ทุ่ม มีหมูกระทะให้สั่งด้วยค่ะ ช่วงนี้ใครมากางเต็นท์จะเป็นบรรยากาศแบบส่วนตัวนิดนึงนะคะ เพราะคิดว่าอากาศร้อนค่ะ แต่จริงๆก็ร้อนแหละ แต่จะร้อนเฉพาะช่วงตอนกลางวันนะคะ ส่วนตอนเย็นถึงกลางคืน มีลมแรง ช่วยให้คลายร้อนได้เลยค่ะ เหมือนวันนี้นะคะที่เรามาจะมีลมตลอดเลยค่ะ จุดบริการต่อไฟมีทั่วลานนะคะ มีเพียงพอต่อการใช้งานค่ะ วันนี้นะคะพวกเรามาถึงกันตอนเย็นแล้วค่ะ เราใช้เวลากับการกางเต็นท์จัดเตรียมของก็มืดพอดีค่ะ เราจะเริ่มทำเมนูอาหารเย็นวันนี้กันนะคะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะ
เอาเป็นแบบซอยเล็กๆเอา สับกระเทียมสับ หยดไม่อยู่เนี่ย
มาเข้าหัวหัวเข้าไฟ แม่ มาเข้าหัวเข้าหัวเข้าไฟ
แค่ไปหยิบน้ำไอ้นั่นมาให้แม่หน่อยนะ
แม่อยากกินไอติมอ่ะ
ต้องกินข้าว
อยากกินไอติมอ่ะ
ข้าว
เขาให้กิน
ต้องไม่เดินอ้อมง่ายๆ
โอ้ไอติมขอละ
จะเอาน้ำไหนไหมจ๊ะ ทอดให้เด็ก เด็กน้อย
เอาหมดถ้วยนี้เลย
เองจะพูดว่า
ไม่รู้อะ ป้าขนมเห็นขนมหล่น
อันเนี้ยเอาข้าวมาคลุกอ่ะอร่อยมากเลย ได้ไหม
อะไรแม่
เดี๋ยวเราเอาอันเนี้ย น้ำมันอะมาคลุกข้าวเรา
น้ำอะไรครับ
<laughs> น้ำอะไร น้ำในกระทะนี่ค่ะ
น้ำส้มโอ
น้ำกุ้งค่ะ
น้ำส้มโอ
ส้มโออะไร ไว้
เอ้ย
คืออะไรไม่ได้กินข้าวเลยอะไร
เลอติมมาเลย
เลยเดียว
แล้วกระเทียมที่เราเจียวไว้ก็ ชุบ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  นี่เป็นพิธีก่อนนะให้พ่อกินต่อ โอเค
อีอย่างว่า
เสร็จแล้วนะคะ กุ้งอะไรคะ กุ้งกระเทียมค่ะ โอเค ให้ยังอยากกินไหมปลา
กิน
หอมมากครับ
รสชาติว่ากันอีกเรื่องนะตอนนี้เอากลิ่นไว้ก่อนค่ะเรียกแขก
เอา
อร่อยเปล่า อร่อยเปล่าบอกก่อนสิ
เอา
อร่อยไหมคะ
บรรยากาศที่นี่นะคะเงียบสงบได้ยินแต่เสียงของสัตว์ และเสียงภายในครอบครัวของพวกเราค่ะ ความสุขที่มันดูเหมือนเล็กๆนะคะแต่ก็เป็นความทรงจำที่ดีอีกหนึ่งคืนค่ะ คืนนี้พวกเราขอพักผ่อนนอนเปิดแอร์สบายๆพรุ่งนี้เราจะพาทุกคนชมบริเวณลานกันค่ะ
นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศยามเช้าของเรานะคะหน้าเต็นท์แล้วเราก็กำลังจะกลับกันแล้วค่ะ แต่เราจะพาทุกคนนะคะไปชมบรรยากาศโดยรอบนะคะของลานนี้ค่ะไปกันเลยค่ะ ห้องน้ำของเรานะคะ เดินมามุมนี้ เดินขึ้นเนินเล็กน้อย <laughs> เมื่อวานน้องเพลงก็เดินขึ้นเนินเดินขึ้นโชว์หน่อย เดินขึ้นเนินอย่างนี้ค่ะไป ห้องน้ำนะคะไม่ไกลนะคะ ห้องน้ำก็อยู่ข้างๆเต็นท์นี่เลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำกันค่ะ เดี๋ยว นี่เป็นจุดล้างจานนะคะ จะอยู่ข้างห้องน้ำเลยค่ะ อันนี้ก็สามารถล้างหน้าล้างตาได้ตรงนี้ นี่นะคะ ห้องน้ำก็ เปลี่ยนรองเท้านะคะ แล้วก็เข้าไป เปิดไฟให้ดูก่อน ห้องน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ห้องเดียวกันนะคะ แต่ห้องน้ำกว้างมากค่ะ แล้วก็เมื่อเช้าเราได้อาบน้ำแล้ว น้ำแรงมากนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ และข้างๆห้องน้ำค่ะ เราก็เจอนี่ค่ะ เจ้าตัวนี้ค่ะ
อุดอุด
อูดู เอาน้องเพลงเรียกลุกมาเลย เราไม่มีอะไรให้กินนะ ทุกคนที่เนี่ยสะอาดมากนะคะ ขนาดที่เลี้ยงหมูของเขานะคะ สะอาดมากไม่มีกลิ่นเลยทุกคน เมื่อคืนน่ะเรามากันดึกนะคะ เรายังไม่รู้เลยว่าที่เนี่ยมีหมูนะคะ เพราะว่าไม่มีกลิ่นเลย นี่ มี2ตัว อุดอุดกัน อุดอุด แล้วก็เมื่อวานนะคะ ที่คุยกับเจ้าของลานมานะคะ เขาบอกว่าเขากำลังจะทำที่เลี้ยงเต่านะคะ เป็นเต่าตัวใหญ่
ไหน
เขาจะทำไว้ตรงนี้ เขากำลังสร้างอยู่
ตรงนี้เหรอ
ใช่ นี่กำลังสร้างทำเป็นที่เลี้ยงเต่า
แม่ น้ำเพชรขอมาใหม่ได้ไหม
อุ๊ย เจอพนักงานขนของ
ฮ่าเจอพนักงานเหรอ
ตอนนี้นะคะ แค่8โมงแต่แดดแรงมากทุกคน ตอนเช้า
เจอพนักงานขายของ
ตรงกลางที่เรากางเต็นท์นะคะ ก็จะมีบ่ออยู่ตรงกลางมีปลาด้วยนะคะ
ไม่ออกมา
ปลาเยอะ เดี๋ยวเขาก็จะมีให้อาหารปลานะคะ 20 บาทค่ะ แล้วก็หยอดลงกล่องไปเลย หยอดได้ไหมลูก โอเค ไปดูกันซิว่ามีปลาเยอะหรือเปล่า
ให้กัน
ใช่ค่ะ โยนลงพื้นหมดแล้วน่ะ อุ้ยอุ้ยปลาเยอะ ปลาสวยงามนะคะ
แม่น้องเพชรกำลังโยนอยู่
เฮ้ย โยนไปไกลๆได้ไหมอ่ะ เฮ้ย ปลาเยอะ
โยน
ปลาเยอะ
โยนไปอย่าไป
มาดูสิทุกคน นั่งลง
ไหน
นี่ ให้อาหารปลาเป็ดมาด้วย
เป็ดมา
ขอแจมด้วยได้ไหมครับผม
หาเจมั่ง
เอาเร็วให้จิ ให้จิ
ให้เป็ด แม่
ขอแจมด้วยครับผม
ดูดิ ขอแจด้วยครับผม
อ่ะหนูก็ให้สิ หนูก็ให้สิ
ขอดูปลาไหมครับอยู่ไหน
ปลาครับ ไม่ใช่ปลาไม้ครับ
ปลาครับ นี่ปลาครับ
ตัวใหญ่ไหม เสร็จไปแล้ว
แม่ขอเอาอีกตัวหนึ่งได้ไหมอ่ะ
bye bye จ้า ลานตรงนี้ที่เรากางเมื่อคืนนะคะ เจ้าของเขาบอกว่าตรงนี้ค่ะบริเวณนี้ก็จะให้กางประมาณ 6-7 เต็นท์นะคะ ที่นี่จริงๆรับได้ประมาณ ตรงลานเนี้ยน่าจะรับได้ประมาณ นั่นแหละตามที่เขาบอกเกือบ10 เต็นท์ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเดินดูบริเวณรอบๆอีกนิดนึงนะคะ ไปค่ะ อันนี้จริงๆเต็นท์เล็กๆก็กางได้นะคะ บริเวณนี้ใกล้ชิดน้ำมาก แต่น้ำเล่นไม่ได้นะคะ เมื่อคืนค่ะ ที่เราคุยกับเจ้าของร้านนะคะ เขาก็บอกว่าอนาคตนะคะ เขาจะทำคาเฟ่ค่ะ เอาไว้แบบว่า
ตรงไหนอ่ะ
น่าจะเป็นการวางแผนอนาคตของเขาอะค่ะ จะมีคาเฟ่เล็กๆนะคะ
ตรงไหนอ่ะเฮ้ยมีเรือโจรสลัดด้วย
เอาไว้ให้ สาวๆมานั่งรอนะคะ แล้วก็
แม่ มันมีเรือโจรสลัด
ใช่ค่ะ มีคาเฟ่
แม่เราไปขี่
มีสระว่ายน้ำเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะ เด็กๆคงชอบนะคะ นี่ตรงนี้ก็กางได้อีกเห็นไหม กว้างมากค่ะ
สามารถดูเป็ดได้ด้วยอ่ะ
ค่ะเราเดินอ้อมมาแล้วเราก็มาขึ้นตรงนี้ มันเจอลานจอดรถพอดีเลย เมื่อคืนเราก็จอดรถกันตรงนี้นะคะ บริเวณนี้เป็นลานจอดรถของเขา
แม่แล้วแม่อยากไปดูตัวโจรสลัดตรงนั้น
เนี่ยแต่ที่ได้ยินกันตั้งแต่เข้ามาเลยนะคะ จะได้ยินเสียงไก่เสียงเป็ดเสียงนก ใช่ไหมเมื่อวานลูกเข้ามาลูกได้ยินไหม มีเสียงอะไรบ้างคะ
เสียงไก่ตัวใหญ่แล้วก็เสียงนก
เฮ้ยมีไก่ตัวใหญ่ด้วยเหรอ
ตัวใหญ่ตัวอ้วนอันนั้นนะ
อ่ะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูไก่ตัวใหญ่กันไปะเฮงพานำไปหน่อย ไปดูไก่ตัวใหญ่หน่อยค่ะ
นี่ไง
อ๋อ นี่ อยู่กัน4 ตัวเออใช่เมื่อวานเราได้ยินเสียงตั้งแต่เมื่อวานเลย ไม่กล้าเข้าใกล้นะ เอาแค่นี้พอ กลัว
โอ้โอ้โอ้
แต่เราพาไปดูนกกันดีกว่าไป
โอ้โอ้โอ้
นั่นพูดสวัสดีครับเต้ย
สวัสดีครับ
ที่ไหนใครพูดกับเรา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นู่นนู่นนู่นตัวนู้นพูดกับเราไปดูสิ อย่าใกล้หน่อยลูกสวัสดีค่ะ เออเออเออเต้นเต้นสวัสดีค่ะ สวัสดีก่อน สวัสดี สวัสดี
เห็นไหม
สวัสด
ไม่สิ
ี สวัสดี เหมือนเขาเนี่ยฟังอ่ะ เขาแบบเหมือนเขาตั้งใจฟังอ่ะ สวัสดี เออ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ถ่ายรูปเธอไง เราจะไปกันแล้วนะคะ กับคลิปนี้ค่ะ ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ไปละค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ